สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อน จากการทำไม่ดีในอดีต แล้วส่งผลมาถึงปัจจุบัน รวมทั้งมีผลกระทบหลายอย่าง ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าพวกเราหลายคนเป็นคนผิด มีส่วนต้องรับผิดชอบกับทุกเรื่อง และสิ่งเหล่านั้น เป็นที่มาของความหลอน ความน่าขนหัวลุกทั้งหมด แบบที่เกินจะคาดเดา เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับ เรื่องราวของผม ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไป เท้าความกลับไปถึงสมัยเด็ก ซึ่งในตอนนั้น ผมเกิดมาในชุมชนต่างจังหวัด ที่แต่ละบ้านรู้จักกันหมด เลยทำให้ผมเอง มีกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันมากมาย ทั้งเรียนด้วยกัน เที่ยวเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก จนเมื่อเติบโตขึ้นมา เมื่อถึงคราวต้องแยกย้ายกันไปเรียน บางคนแยกย้ายไปทำงาน เราก็เลยเริ่มห่างๆกัน แต่ถึงอย่างนั้น พวกเราก็ยังสนิทกันอยู่ เพราะกินเที่ยวด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยภาระหน้าที่ ด้วยงานที่ต้องทำ เราเลยไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็มีนัดกันบ้าง มาสังสรรค์กันในบางครั้ง จนเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ถึงตอนอายุ 25-26 บางคนก็เกือบ 30 แล้ว และเมื่อเริ่มตั้งตัวได้ บางคนเริ่มมีครอบครัว ชีวิตผ่านจากช่วงลำบาก มีเงินมีทองพอใช้ เลยทำให้พวกเรา เริ่มนัดเจอกันบ่อยมากขึ้น บางทีก็ไปร้านอาหาร บางทีก็ไปบ้านคนนู้นคนนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สนุก แล้วก็มีความสุขมากจริงๆ หลังจากที่เวลาผ่านไป ที่พวกเราใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น มันก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ที่พวกเรานัดกันว่า จะไปดื่มกินกันที่บ้านของไอ้นะ ซึ่งไอ้นะก็คือเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เกิดปีเดียวกับผม แต่แก่กว่าผมประมาณ2 เดือน คือผมก็ไปที่บ้านมันบ่อย แล้ววันนั้นก็เหมือนเดิมครับ เมื่อไปถึงก็นั่งกินกัน รวมทั้งมีเพื่อนๆอีกหลายคน เข้ามากินด้วยตามปกติ แต่ในคืนนั้นเองครับ หลังจากนั่งดื่มกินกันไปเรื่อยๆ เวลาก็มาถึงจุดหนึ่ง ที่พวกเรากำลังสนุกสนาน แล้วอยู่ๆ มันก็เหมือนกับว่า ไอ้นะ มันนึกเรื่องบางอย่างขึ้นมาได้ มันเลยบอกให้พวกเราหยุดคุย แล้วก็บอกให้พวกเราทุกคนฟัง แล้วมันก็ถามขึ้นมาว่า เฮ้ย พวกเองยังจำไอ้บวยได้ไหม พอดีว่า ไอ้บวยมาติดต่อข้ามา ไอ้บวยไหนวะ ข้าจำไม่ได้เลย พวกเรามีเพื่อนชื่อบวยด้วยเหรอวะ ถึงตอนนั้น ในขณะที่เพื่อนกำลังคุยกัน ผมก็พยายามนั่งนึก แต่ก็นึกไม่ออก คือมันคลับคล้ายคลับคา เหมือนจะเป็นคนที่เคยรู้จัก เคยสนิทสนมกันมาก่อน แต่ถ้านึกถึงชื่อบวย ผมนึกไม่ออกจริงๆ ถ้าชื่อบวยนึกไม่ออก แล้วถ้าชื่อไอ้ขี้มูก พวกเองพอจะจำได้ไหม และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ไอ้นะพูดขึ้นมาแบบนั้น มันทำให้ผม ความทรงจำทุกอย่างย้อนกลับมาหมดเลย ว่าไอ้บวยคือไอ้ขี้มูก คือเมื่อตอนเด็กๆพวกเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เป็นลูกของแม่ค้าท้ายหมู่บ้าน แล้วแม่ของไอ้บวยไม่ค่อยเต็ม ไอ้บวยมันเลยดูแปลกๆใส่แต่เสื้อผ้ามอมแมม เนื้อตัวสกปรก มีขี้มูกเลอะตลอดเวลา รวมถึงตัวไอ้บวยเอง มันก็ดูแปลกๆเหมือนจะไม่ค่อยเต็มเช่นกัน แต่อีกสิ่งหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แย่เอามากๆคือพวกเราชอบแกล้งไอ้บวย คือแกล้งทุกอย่างที่แกล้งได้ ทั้งทุบตีมัน เตะตัดขาให้มันล้ม เอารองเท้าไปซ่อน บางทีก็ให้กินของแปลกๆแต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด ที่ผมจดจำไม่เคยลืม นั่นก็คือว่า มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง พวกเราเคยจับไอ้บ๊วยไปขัง ไว้ในบ่อน้ำบาดาล คือบ่อที่เป็นท่อปูนกลมๆ ที่ขุดลึกลงไปในดิน แล้วข้างล่างมีน้ำ ให้ชาวบ้านไว้ตักใช้กัน สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น พวกเราแกล้งไอ้บ๊วยตามปกติ คือเหมือนจะแกล้งผลักลงไป แต่ก็ปรากฏว่า ในค่ำวันนั้น ไอ้บ๊วยมันตกลงไปจริงๆ แล้วบ่อค่อนข้างลึกมาก น่าจะไม่ต่ำกว่า 5-6 เมตร แล้วพอไอ้บ๊วยตกลงไป ไอ้บ๊วยมันก็บาดเจ็บ และก็นั่นแหละครับ ด้วยความเป็นเด็ก ด้วยความที่ไม่รู้ว่า พวกเราควรจะทำอย่างไร เพื่อนที่เป็นหัวโจกคนหนึ่ง เลยบอกให้ช่วยกันเอาไม้มาปิด ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ขังมันไว้แบบนั้น จากเหตุการณ์ในวันนั้น ผมยอมรับเลยครับ ว่าเมื่อตอนเด็กๆผมแทบไม่คิดอะไรมาก แล้วจุดจบก็คือว่า ไอ้โบยติดอยู่แบบนั้นทั้งคืน จนมีผู้ใหญ่มาเจอตอนเช้า แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าใครทำสุดท้ายเลยกลายเป็นว่า แม่ไอ้โบยพามันย้ายบ้าน ลาออกจากโรงเรียน แล้วก็แยกย้ายกันไป ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เมื่อภาพในหัวย้อนกลับมา ผมบอกเลยครับ ว่าผมกินต่อแทบไม่ลง ส่างเมาแทบจะทันที คือผมรู้สึกผิดมากๆผมเลยถามไอ้นะว่า แล้วไอ้บวย มันติดต่อมาหาทำไม ไอ้นะเลยบอกว่า มันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เหมือนไอ้บวยมันอยากเจอ แล้วถ้าอนุญาต เดี๋ยวจะโทรตามให้มันมา เฮ้ย มันอยู่แถวนี้เหรอวะ ข้ารู้สึกผิดว่ะ ลองโทรตามมันมาก็ได้นะ ข้าอยากเจอมันเหมือนกัน จะได้ขอโทษมันด้วย เออ มันไม่โกรธพวกเราหรอวะ ให้มันมาก็ได้นะ เดี๋ยวข้าจะขอโทษมัน ให้ข้ากราบตีนมันก็ยอม หลังจากนั้น เมื่อเพื่อนมีความเห็นไปทางเดียวกัน ไอ้ณเลยเดินออกไปโทรศัพท์ จนสักพัก ไอ้ณก็เดินกลับเข้ามา แล้วมันก็บอกว่า เดี๋ยวไอ้โบ๊ยจะเข้ามา บ้านมันอยู่ไม่ไกล คืนนั้นพวกเราตื่นเต้นมาก จนเวลาผ่านไปสักเกือบชั่วโมง พวกเราก็พบว่า ไอ้โบ๊ยขับรถเข้ามาที่บ้าน แล้วอะไรทราบไหมครับ สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น คือผมอึ้งมากๆจากไอ้โบ๊ยขี้มูกไหล มันแทบจะกลายเป็นคนละคน มันหล่ออย่างกับณเดชน์ ต่างกันแค่กล้ามมีไม่เท่า คือมันเปลี่ยนไปมากเลยครับ จากเด็กขี้มูกตัวดำๆ กลายเป็นคนหน้าตาดี บุคลิกดีกว่าพวกเราทุกคน ตอนที่ไอ้บ๊วยเดินเข้ามา พวกเราก็รีบต้อนรับ รวมถึงเพื่อนคนหนึ่ง แทบจะก้มลงไปกราบเท้าจริงๆ จนไอ้บ๊วยสุดนั่งลงไป แล้วมันก็บอกว่า ไม่ต้องคิดมาก มันลืมเรื่องพวกนั้นไปหมดแล้ว มันอยากเป็นเพื่อนกับพวกเราทุกคน แล้วขอให้คิดว่า เรื่องในอดีต มันไม่เคยเกิดขึ้น วันนั้นก็นั่งดื่มกินกันไป สนุกสนานเฮฮากัน รวมทั้งปฏิบัติเหมือนกับว่า ไอ้บวยคือพระเอกในกลุ่ม ขออะไรก็ได้หมด ยินดีเอาใจทุกอย่าง จนถึงเกือบเช้ามืดวันนั้น เมื่อกินกันเสร็จ พวกเราก็จะแยกย้ายกลับกัน แล้วตอนก่อนจะกลับ ไอ้บวยเลยบอกว่า ไว้วันหลัง อยากให้ไปกินที่บ้านของมันบ้าง มันยินดีต้อนรับ ให้พวกเราทุกคนไปกัน พวกเราก็รับปากว่าถ้ามีโอกาสจะไปเที่ยวที่บ้านของมันกัน จนเมื่อเวลาผ่านไป ในช่วงนั้น พวกเราไม่ได้เจอกันบ่อยมากนัก เพราะหลายคนติดงาน บางคนลูกเพิ่งคลอด จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณ4 เดือน ก็มาถึงวันหนึ่ง เมื่อเพื่อนพยายามนัดเจอกัน เพื่อนอีกคนเลยบอกว่า ถ้าแบบนั้น เราไปบ้านไอ้บวยกันไหม เพราะเจอกันครั้งที่แล้ว ไอ้บวยมันอยากให้ไปจริงๆ ไอ้ณเลยเป็นธุระให้ และหลังจากที่โทรไปหาไอ้บวย ไอ้ณก็บอกว่า ไอ้บวยดีใจมาก ไอ้บวยบอกให้ไปได้ จะไปวันไหน ก็บอกมันได้เลย วันนั้นพวกเราเลยนัดกัน สรุปกันว่าเป็นวันเสาร์หน้า ผมเลยรีบเคลียร์งานทั้งอาทิตย์ เพื่อที่วันเสาร์จะได้หยุด ไม่ต้องมีคนโทรตามไปทำงาน แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในช่วงค่ำวันศุกร์ ขณะที่ผมเคลียร์งานอยู่ เวลาผ่านไปถึงประมาณ3 ทุ่ม ผมก็พบว่า ไอ้บวยโทรตรงมาหาผม และเมื่อผมรับ ไอ้บวยมันถามว่า พรุ่งนี้จะมาหรือไม่ ผมเลยบอกว่าไป ยังไงก็ไปแน่ๆ เพราะพวกเรานัดกันแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ สิ่งที่ไอ้บวยพูด มันทำให้ผมรู้สึกแปลก เพราะไอ้บวยพูดขึ้นมาว่า เพื่อน พรุ่งนี้ถ้ามาแล้ว รีบกินรีบกลับได้ไหม เอา้าบวย ไม่สะดวกไม่เป็นไรนะเพื่อน เดี๋ยวไว้ค่อยไปวันหลังก็ได้ และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ไอ้บวยพูดมา มันเป็นคำพูดแปลกๆบอกให้รีบกินรีบกลับ คือมันทำให้ผมงงมาก แต่เมื่อพูดกลับไป ไอ้บวยมันวางสายทันที โทรกลับก็เหมือนสายไม่ว่าง เหมือนกับคุยกับคนอื่นอยู่ คือผมงงเลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเลยโทรไปหาเพื่อนคนอื่น และเมื่อผมโทรไป มันก็กลายเป็นว่า เพื่อนๆหลายคน ได้รับโทรศัพท์จากไอ้บ๊วยเหมือนกัน แล้วไอ้บ๊วยพูดเหมือนกันเลย ว่าให้รีบกินรีบกลับ พวกเราเลยประชุมสายกัน ผมเลยถามออกไปว่า ถ้าแบบนั้น พวกเรายกเลิกกันก่อนดีไหม แต่เพื่อนหลายคนคิดว่า เราไม่ควรยกเลิก ยังไงก็ไปนั่นแหละ คือไม่รู้ว่าไอ้บ๊วยเป็นอะไร มันอาจจะยังไม่มั่นใจ หรือมันอาจจะอายบ้าน แต่พวกเราก็ไปเถอะ ไปถึงก็ทำตัวปกติ ไปเป็นกำลังใจให้มัน จนถึงช่วงเย็นวันเสาร์ ผมกับเพื่อนก็ไปตามนัด แต่เมื่อไปถึง ผมก็อึ้งเลยครับ เมื่อได้เห็นว่า จากเด็กบ้านจนๆ ที่ดูไม่ค่อยเต็ม บ้านมันกลับหลังใหญ่พอสมควร ลักษณะเป็นบ้านสวน โดยที่มันอยู่คนเดียว ทรัพย์สินน่าจะหลัก10 ล้าน และเมื่อผมถามมัน ไอ้บ๊วยมันบอกว่า เป็นทรัพย์สินของพ่อมัน ที่มันได้รับมรดกมา ณจุดนั้นคือ ผมอิจฉามันมาก เพราะแค่รถคันเดียว ผมยังผ่อนเลือดตาแทบกระเด็น แต่ผมก็รู้สึกว่า แม้บ้านของไอ้บ๊วยจะสวย แล้วมีขนาดใหญ่ แต่มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง คือมันมีกลิ่นแปลกๆ เหมือนกับเป็นกลิ่นโรงงาน หรือกลิ่นหมักดองอะไรสักอย่างหนึ่ง วันนั้นผมไปถึงประมาณ6 โมง ผมกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งมารถคันเดียวกัน อีกหลายคนยังมาไม่ถึง และก็นั่นแหละครับ เมื่อผมกินไปสักพัก น่าจะยังไม่ถึง1 ทุ่มตรง ก็ปรากฏว่า ในขณะที่กำลังนั่งกินกันอยู่ ไอ้บ๊วย มันก็พูดอีกแล้วว่า รีบกินรีบกลับนะ ถึงตอนนั้น ผมเลยถามออกไปเลยว่า มันมีปัญหาอะไร มีอะไรเล่าให้ผมฟังได้ แต่ผมก็เห็นว่า ไอ้บ๊วยมันยิ้มแย้มปกติ เหมือนไม่ได้ทุกข์ใจอะไรเลย ผมเลยบอกไอ้บ๊วยว่า เดี๋ยวรอเพื่อนมากันครบก่อน กินกันสักคนละแก้ว แล้วผมจะชวนเพื่อนกลับให้ หลังจากนั้น ประมาณสักทุ่ม 10ถึงทุ่ม 15มีเพื่อนลุกไปสูบบุหรี่ ผมจำได้ว่า3 คน แล้วผมปวดฉี่ ผมเลยเดินตามเพื่อนออกไปด้วย ซึ่งตอนที่ออกไป ผมกับเพื่อนเลยคุยกัน เพื่อนคนหนึ่งเลยบอกว่า จากที่มันคิด แล้ววิเคราะห์คำนวณดูแล้ว ไอ้บ๊วย มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่มันคิดว่า ไอ้บวยนัดผู้หญิงมา มันเลยอยากให้พวกเรารีบกลับ เพราะถ้าสังเกตดีๆ คราวที่แล้วจำได้หรือไม่ ไอ้บวยมันนั่งคุยกับบีตลอด ซึ่งบีคือเพื่อนผู้หญิงในกลุ่ม เป็นคนที่หน้าตาดีมาก เมื่อคุยกันแบบนั้น ผมกับเพื่อนที่เหลือ หลุดหัวเราะออกมาเลยครับ เพื่อนเลยพูดเสริมอีกว่า แล้ววันนี้แปลกไหม ที่บีไม่มากับพวกเราด้วย ทั้งที่ปกติมาตลอด คือบีอาจจะมาช่วงดึก แล้วเมื่อยิ่งคุยกัน ผมก็ยิ่งหลุดขำ พูดกึ่งเล่นกึ่งจริง และก็กลับไปนั่งกินกันต่อ จนอีกสักพักหนึ่ง ถึงช่วงเกือบๆ 2 ทุ่ม เมื่อดูแล้วคิดว่า เพื่อนที่เหลือน่าจะตามมาไม่ทัน พวกเราเลยคุยกัน ว่าวันนี้กลับกันดีกว่า หลังจากนั้น พวกเราเลยเดินออกมาขึ้นรถ ซึ่งในวันนั้น พวกเรามากันทั้งหมด5 คน โดยที่นั่งรถคันเดียวกันมา ตอนที่จะกลับออกมา ไอ้บวยพูดตามหลังมาครับ ว่าขอบใจมาก ที่เชื่อมัน แล้วทำตามที่มันบอก แต่อะไรทราบไหมครับ สิ่งที่พวกเราทำ คือพวกเราขับรถออกมาช่วงหนึ่ง น่าจะไม่ถึง500 เมตร แล้วเมื่อออกมาถึงข้างนอก พวกเราก็จอดรถ แล้วก็ค่อยๆเดินกลับเข้าไป ใช่แล้วครับ คือพวกเราอยากรู้ว่า ไอ้บวยนัดใครมา พวกเราเลยจอดรถ แล้วจะเข้าไปแอบดูกัน คือพวกเราสนุกกันมาก ยิ่งคิดก็ยิ่งขำ คือไม่สนใจอะไรเลย นอกจากจะแอบเข้าไปดู หลังจากนั้น พวกเราเดินแอบเข้าไปเงียบๆ แต่เมื่อเดินเข้าไป ผมรู้สึกเหมือนกันครับ ว่ามันน่าขนลุกมาก บ้านสวนบรรยากาศเงียบสงัด จนผมแอบคิดในใจ ว่าไอ้บวยมันอยู่ได้ยังไง ทั้งที่น่ากลัวมากขนาดนี้ จนเมื่อเดินไปเรื่อยๆ ใช้เวลาสัก 10-15 นาที พวกเราก็เข้าไปถึงบ้าน และเมื่อไปถึง พวกเราเดินอ้อมไปด้านหลัง ไปนั่งหลบอยู่หลังกองไม้ เอากย15ออกมาทา แล้วก็นั่งพูดคุยเล่นกัน คือมันตลกมากครับ ทั้งอยากรู้ว่าใครจะมา แล้วก็อยากรู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ตอนนั้นเมื่อนั่งอยู่สักพัก เพื่อนคนหนึ่งเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วแกล้งโทรออกไปหาบี ถามว่าบีอยู่ไหน ซึ่งบีบอกว่าอยู่บ้าน แต่เสียงที่พวกเราได้ยิน ผมได้ยินชัดเลยครับ ว่ามันมีเสียงซ่า เหมือนบีกำลังขับรถ จนเมื่อวางไป พวกเราก็ขำกันอีก เพราะบีน่าจะมาแน่ ในเวลาอีกไม่นาน แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากนั่งรอไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่า เวลาผ่านไปถึงประมาณ3 ทุ่มกว่า คือผ่านไปเกินชั่วโมงแล้ว ตั้งแต่ที่เราเดินกลับเข้ามา แต่ก็ปรากฏว่า ยังไม่มีใครเข้ามาเลย จนเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ถึงประมาณสัก4 ทุ่ม ที่พวกเราถอดใจอยากจะกลับ ก็ปรากฏว่า มันเริ่มมีบางอย่างเกิดขึ้น คือเหมือนกับมีพายุ มีลมพัดมาจากไหนก็ไม่รู้ ไฟในบ้านของไอ้บวยเริ่มติดติดดับดับ แล้วก็เหมือนกับว่า ภายในบ้านเริ่มมีการเคลื่อนไหว พวกเราเริ่มเห็นเงาคน เหมือนกับเดินไปเดินมาในบ้าน จนสักพัก พวกเราเห็นไอ้บวยเดินออกมา แล้วเดินเข้าไปในป่า ทางด้านทิศตะวันตก แล้วก็หายไปในความมืด เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แบบที่เราคิดแล้วมั้ง ข้าว่าพวกเรารีบกลับกันเถอะ แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง เมื่อตกลงกันว่าจะกลับ ก็ปรากฏว่า อยู่ๆมันเหมือนมีเสียงฝีเท้า หรือมีเสียงอะไรขยับ มาจากป่าทางด้านหลัง แล้วพอหันไป พวกเราตกใจกันแทบบ้า เมื่อเห็นว่าไอ้บวยมาจากอีกทาง คือโผล่มาทางด้านหลัง แล้วในจังหวะนั้น เพื่อนคนหนึ่งถึงกับร้องเฮ้ย เพราะว่าในมือของไอ้บวย มันถือกล็อกอยู่ด้วยกระบอกหนึ่ง แล้วทันทีที่เห็นแบบนั้น ไอ้บวยมันยกขึ้นมาใส่พวกเรา เล็งมาที่พวกเราทีละคน แล้วสิ่งที่มันพูด ผมยังจำได้ถึงทุกวันนี้ คือมันพูดขึ้นมาว่า มาถึงขนาดนี้แล้ว พวกมึงยังแกล้งกูอีกเหรอ ไม่มีใครจริงใจกับกูเลย แต่กูไม่ว่าอะไรหรอก กูให้อภัยพวกมึงทุกคน และสิ่งที่เกิดขึ้น ท่ามกลางเสียงปืนดังสนั่น นั่นก็คือว่า ไอ้บวยเดินตรงเข้ามาหาผม แล้วพอมาถึงข้างหน้า ในระยะไม่ถึง2 ฟุต มันเอาปืนกล็อกที่มันถือมา ยกขึ้นจ่อขมับตัวเอง แล้วก็กดเปรี้ยงเดียว ตัวของมันล้มลงทันที คือผมปัสสาวะราดเลยครับ ตกใจจนแทบบ้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ต้องบอกเลยครับ ว่ามันคือที่สุดแล้ว ในชีวิตของผม สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมเห็นไอ้บวย ที่ล้มลงไปกองกับพื้น มันค่อยๆยันพื้นลุกขึ้นมา ทั้งที่เพิ่งลั่นไกเต็มๆแล้วมันก็เดินไปยืนหน้าเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก่อนที่จะทำแบบเดิม จนล้มลงไปกองกับพื้น แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นมา แบบที่ทำให้ผมดู ผมเห็นไอ้บ๊วยทำแบบนั้น เป็นจำนวนทั้งหมด5 ครั้ง คือทำกับพวกเราครบทุกคน ผมไม่รู้เลยครับ ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่สำหรับผมมันนานมาก แล้วพอทำจนครบ ไอ้บ๊วยมันก็ลุกขึ้น แล้วก็หันหลัง เดินหายกลับเข้าไปในป่า หลังจากนั้น ผมสลบเลยครับ จนมารู้สึกตัวอีกทีตอนเช้า เมื่อมีคนเข้ามาปลุก แล้วผมก็เห็นว่า ผมสลบอยู่กับเพื่อน2 คน กางเกงผมเหลืองหมดเลย เหมือนมีห่อหมกอยู่ที่ตูด ไม่ได้มีแค่ปัสสาวะธรรมดา ส่วนเพื่อนอีก3 คน ใจแข็งพอจะวิ่งหนีไปได้ ตอนนั้นผมรู้สึกแย่มาก ทั้งอายทั้งกลัว แล้วรอบตัวมีแต่เจ้าหน้าที่ รวมทั้งมีเพื่อนที่วิ่งหนีไป กลับมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด้วย เพื่อนคนนั้นเลยเล่าให้ฟังว่า จริงๆไอ้บ๊วยตายแล้ว มันทำตัวเองได้สัก 2-3 วัน แล้วสิ่งที่เห็นเมื่อคืนนี้ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องจริง ผมงงไปหมดเลยครับ จนสุดท้ายได้รู้ความจริงว่า เจ้าหน้าที่ที่เข้ามา เขาเจอศพไอ้บ๊วยอยู่ในบ้าน มันลั่นไกตัวเองเพราะความเครียด รวมทั้งมีโรคซึมเศร้า ที่เป็นมาตั้งแต่เด็ก คือสันนิษฐานว่า หลังจากที่พวกเรานัดกันแล้ว แต่มันทำตัวเองไปก่อน แล้วด้วยความที่อยากรักษาสัญญา มันเลยพยายามบอกพวกเราว่า อยากให้รีบกินรีบกลับ เพราะความจริงมันตายแล้ว แล้วมันอาจจะต้องทำซ้ำๆเลยไม่อยากให้พวกเราเห็น แต่พอพวกเรากลับมา ผมคิดว่าไอ้บวยน่าจะโกรธ เลยออกมาทำให้พวกเราดู ถามว่ายังจะแกล้งมันอีกเหรอ หรืออาจจะแค่สั่งสอนพวกเรา แต่ก็จบด้วยคำว่าให้อภัย ก่อนที่มันจะหายไป จากเหตุการณ์ทั้งหมดเหล่านั้น ผมเลยตั้งใจจะบวช แต่ยังไม่ทันถึงวันบวช ก็ปรากฏว่า หลังจากเจอศพไอ้บวยไม่กี่วัน เขาไปเจอศพแม่ของไอ้บวยด้วย ท่านถูกยิงแล้วฝังไว้ในสวน บริเวณทางทิศตะวันตก แล้วเอาน้ำหมักราดไว้ จนอาจจะเป็นที่มาของกลิ่นหมักที่พวกเราได้กลิ่น ซึ่งทางตำรวจเขาสันนิษฐานว่าไอ้บวยน่าจะเป็นคนทำจากสภาวะทางจิต เพราะถ้ามันไม่ได้ทำมันต้องแจ้งตำรวจตั้งแต่แรก แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่มีใครรู้ว่าไอ้บวยทำไปทำไม ทั้งที่มันรักแม่ของมันมาก คือไม่อาจหาข้อพิสูจน์ได้ ส่วนพ่อของไอ้บวย ท่านเสียไปหลายปีแล้ว ไม่อย่างนั้น ท่านอาจจะโดนไปด้วยเช่นกัน จากเรื่องทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันทำให้ผมเสียใจมาก ไม่เคยลืมความรู้สึกผิด รวมทั้งไม่รู้ว่า สาเหตุที่ไอ้บวยป่วย เป็นเพราะถูกพวกเราแกล้ง ตั้งแต่สมัยเด็กด้วยหรือไม่ แต่ผมคิดว่าใช่ เพราะถ้าเป็นผม ผมคงอยู่ไม่ได้ ตั้งแต่ถูกทิ้งอยู่ในบ่อ แล้วขังเอาไว้แบบนั้น